สวัสดีค่ะเด็กๆคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องที่จะเรียนในเทอม2นี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัตถุและการเกิดเสียงนะคะ โดยแบ่งย่อยเป็นบทที่1นะคะ เรื่องของวัสดุและ ลักษณะของวัสดุค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านะคะ วัสดุและลักษณะของวัสดุนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ดูก็สไลด์ถัดไปเลยค่ะ วัสดุนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านพร้อมกัน อันนี้อยู่ในหนังสือนะคะ เด็กๆสามารถหยิบมาอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเมย์ได้นะคะ วัสดุนะคะ เป็นสิ่งที่เรานำมาใช้ทำเป็นวัตถุหรือสิ่งของต่างๆ เช่น ของเล่นและของใช้ วัสดุมีหลายชนิด เช่น มาดูนะคะว่าวัสดุที่ครูเมย์ให้ดูเนี่ย มีอะไรกันบ้าง วัสดุชิ้นแรกนี้นักเรียนน่าจะรู้จักเนาะ อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ผ้า ผออาผามิโทผ้า วัสดุตัวที่สอง ไม้ มอไอไมมิโทไม้ วัสดุตัวที่สาม โลหะ ลอโอโล หออะหะ โลหะ นั่นเองค่ะ ต่อไปวัสดุต่อไป กระดาษ กรออักระ ดออาสอดาษ กระดาษ ต่อไปยาง ยออางอยาง ต่อไปนะคะเป็นพลาสติก พรอาสอพาตออีกอติก พลาสติก ต่อไปแก้ว กอแอวแก้วไม่โทแก้ว ต่อไปหิน หออีนอ หิน ต่อไปดิน ดิน ดออีนอ ดินค่ะ วัสดุก็มีมากมายนะคะ ที่นำมาทำเป็นของเล่นของใช้ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าไม้โลหะ กระดาษ หนังยาง ถุงพลาสติก แก้ว ก้อนหิน หรือจะเป็นดินก็ได้นะคะ เอามาทำวัสดุ รอบตัวเครื่องใช้ส่วนตัวของเราได้หมดเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูว่าแต่ละชนิดเนี่ย มีลักษณะอย่างไรบ้าง เริ่มจากอันแรกเลยไม้ ไม้จะมีลักษณะเป็นของแข็งและทนทาน ไม่เป็นสนิม ไม่ยืดหยุ่น เผาไหม้ได้ หากถูกน้ำบ่อยๆ หรือแช่น้ำนานๆ ก็จะผุพังไปได้ง่ายนะคะ ต่อไปผ้า ผ้าจะมีลักษณะอ่อนนุ่มนะคะ ดูดซึมซับน้ำได้ดี ไม่ทนความร้อน เผาไหม้ได้ พับเปลี่ยนเป็นรูปต่างๆได้นะคะ ต่อไปลักษณะของกระดาษ กระดาษจะเป็นแผ่นบางๆนะคะ มีน้ำหนักเบา ฉีกขาดได้ง่าย ไม่ยืดหยุ่น เผาไหม้ได้ เปื่อยยุ่ยง่ายเมื่อโดนน้ำนะคะ ต่อไปยาง อันนี้เป็นถุงมือยางนะคะ ผลิตมาจากยาง มีความอ่อนนุ่ม ผิวเรียบ หรือขรุขระก็ได้นะคะ มีความยืดหยุ่นได้ดีนะคะ กันน้ำได้นะคะ เผาไหม้ได้นะคะ เผาไหม้คือเอาไฟไปลนเนี่ยก็คือเกิดการเผาไหม้ได้นะคะ ไม่นำความร้อนนะคะ ก็ไม่นำไฟฟ้านะคะ จาก 4 1 2 3 4 ชนิดนี้นะคะ บางชนิดมีคุณสมบัติเหมือนกัน เช่น เหมือน การเผาไหม้เนี่ย ทั้ง 4 ตัวนี้เผาไหม้ได้หมดเลย เอาไฟมาจุดเนี่ยเผาได้หมดไหม้หมดเลยนะคะ ลักษณะอย่างที่2เนี่ย ที่เหมือนกันก็คือ เมื่อโดนน้ำมันเปื่อยยุ่ยง่ายมีอยู่ 3 ชนิด นั่นก็คือไม้ผ้าและกระดาษ เมื่ออยู่ในน้ำนานๆ มันก็จะเปื่อยยุ่ยได้ง่ายนะคะ ส่วนยางเนี่ย ไม่เปื่อยยุ่ยนะคะ กันน้ำได้ดีด้วยนะคะ มีอะไรที่เหมือนกันอีกบ้าง ไม่มีแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดู วัสดุชิ้นต่อไป พลาสติก นี่คือขวดน้ำพลาสติกนะคะ มีลักษณะแข็ง ผิวเรียบ มีน้ำหนักเบา กันน้ำได้ดี ยืดหยุ่นได้เล็กน้อย ไม่นำความร้อน ไม่นำไฟฟ้า ไม่ทนต่อความร้อน ไม่ทนต่อความร้อนก็คือถ้าเกิดว่าโดนไฟนานๆเนี่ย มันก็ทำให้หลอมละลายได้เองนะคะ ต่อไปโลหะหรือพวกเหล็กต่างๆ อลูมิเนียมเรียกว่าโลหะนะคะ มีลักษณะแข็งทนทาน ไม่ยืดหยุ่น ผิวเรียบ มีความมันวาว นำความร้อนเมื่อเอาไฟมาลนเนี่ย เหล็กก็จะร้อนนะคะ นำไฟฟ้าได้ ถ้าเกิดว่าไฟฟ้ารั่วเนี่ยจะจับเหล็กมาเนี่ยโดนไฟดูดแน่นอนนะคะ โลหะบางชนิดเมื่อเกิดความชื้นเนี่ยก็จะเกิดสนิมนะคะ สนิมรู้จักไหมคะ จะเป็นสีน้ำตาลเหลืองๆเนี่ยติดอยู่ตามเหล็กต่างๆ เรียกว่าสนิมนะคะ ต่อไปวัสดุชิ้นต่อไปคือแก้ว แก้วมีลักษณะแข็งโปร่งใสผิวเรียบนะคะ ทนต่อการขูดขีดนะคะ ขูดขีดก็ไม่ค่อยเป็นรอยนะคะ ทนต่อความร้อนนะคะ ใส่น้ำร้อนได้ สะท้อนแสงได้เมื่อโดนแสงก็จะเกิดแสงออกสะท้อนกลับไปได้นะคะ แตกหักง่ายเมื่อโดนกระแทกหรือตกหล่น แก้วก็จะแตกได้ง่ายนะคะ ต่อไปชิ้นสุดท้ายก็คือหิน หินมีลักษณะเป็นของแข็งนะคะ มีพื้นผิวบางทีก็พื้นผิวเรียบ บางชนิดก็เป็นพื้นผิวขรุขระ ขรุขระก็คือไม่เรียบนั่นเองนะคะ ไม่ยืดหยุ่น มีน้ำหนักมาก ทนต่อความร้อนนะคะ และไม่นำไฟฟ้า ไม่นำไฟฟ้าคือเมื่อกระแสไฟฟ้าโดนหิน ก็จะทำ ถ้าเราไปจับก็จะไม่เกิดการช็อตหรือการดูดของไฟได้นะคะ นี่คือลักษณะของ วัสดุทั้ง4อย่างนี้นะคะ ที่เหมือนกันเลยนั่นก็คือไม่นำไฟฟ้า ไม่นำไฟฟ้าเนี่ย2ชนิดคือพลาสติกและก็แก้ว ส่วนนำไฟฟ้าได้ดีเลยมีอยู่อย่างเดียวคือ โลหะนะคะ ไม่นำไฟฟ้ามี3ชนิดคือพลาสติกแก้วแล้วก็หินนะคะ ไม่นำไฟฟ้านะคะ ที่มีความเหมือนกันอีกก็คือ เป็นของแข็งหมดเลย มีลักษณะเป็นของแข็งหมดเลยทั้ง4ชนิดนี้นะคะ เวลานักเรียน ไปทำแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนสามารถเปิดหน้านี้เอามาประกอบได้นะคะ เวลาเขาถามว่า แก้วเนี่ยมีลักษณะอย่างไร นักเรียนก็สามารถลอกตาม ลักษณะพวกนี้ได้เลยนะคะ สามารถเอาไปตอบได้อย่างถูกต้องนะคะ ต่อไป วัสดุต่างๆเนี่ยนะคะ รอบตัวเราเนี่ย บางชนิดเนี่ยทำมาจากวัสดุชนิดเดียว บางชนิดเนี่ยวัตถุบางชนิดเนี่ยทำมามีหลายชนิด วัสดุหลายชนิดมาประกอบกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละ วัตถุเนี่ยอันไหนบ้างที่เป็นวัตถุที่ทำมาจาก วัสดุชนิดเดียว และวัตถุใดบ้างที่ทำมาจากวัสดุหลายชนิดนะคะ มาดูรูปแรกกันค่ะ รูปแรกเป็นรูปของถังน้ำนะคะ ถังน้ำเนี่ยทำมาจากพลาสติกแน่นอนเลยนะคะ เป็นรูปถังน้ำพลาสติกนะคะ ทำมาจากชนิดเดียวนั่นก็คือ พลาสติกค่ะ ต่อไปเก้าอี้ไม้ เก้าอี้ไม้สังเกตเห็นได้ว่าทำมาจากอะไรคะ ทำมาจากไม้นั่นเองนะคะ ครูขาแล้ว ตะปูที่ตอกเข้าไปกับไม้ล่ะคะ เก้าอี้ไม้ในสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ไม้ ด้วยกันเองนะคะ ในการเจาะรูแล้วก็เสียบไปนะคะ เพื่อเชื่อมต่อกันนะคะ อาจจะไม่ได้ใช้ตะปูเหมือนสมัยนี้นะคะ นี่คือวัสดุที่ใช้วัสดุชนิดเดียวนะคะ ในการประดิษฐ์ประกอบมันขึ้นมา ต่อไป วัตถุที่ได้มาจากวัสดุหลายชนิดกันบ้าง รูปแรกเป็นรูปของกรรไกรนะคะ ตัวกรรไกรเองเนี่ยทำมาจากโลหะนะคะ พวกโลหะแข็งๆนะคะ แล้วก็มาลับให้คมนะคะ ส่วนตัวด้ามเนี่ยทำมาจากพลาสติกนะคะ พลาสติกแข็งๆนะคะ สองอย่างมี2อย่างในการ มาประกอบกลายเป็นกรรไกร1อันนะคะ ต่อไปเป็นรูปของกระทะ กระทะนะคะ ตัวกระทะเองเนี่ยทำมาจากโลหะ ส่วนด้ามจับก็ทำมาจากพลาสติกค่ะ นักเรียนก็สามารถเอาไป ทำแบบฝึกหัดนะคะ บอกประเภทของวัสดุได้นะคะ นี่ก็อยู่ในแบบฝึกหัดเหมือนกัน ต่อไปการจัดกลุ่มนะ หน้าของการจัดกลุ่ม โดยนะคะ การจัดกลุ่มของวัสดุสิ่งของต่างๆเนี่ย เราสามารถจัดกลุ่มโดยใช้เกณฑ์นะคะ ได้หลายเกณฑ์นะคะ มาดูกันว่ามีเกณฑ์อะไรกันบ้างนะคะ เกณฑ์ที่1นะคะ ใช้ขนาดเป็นเกณฑ์ ขนาดใหญ่และขนาดเล็ก ต่อไปกลุ่มที่2เขาใช้รูปร่างเป็นเกณฑ์ รูปร่างแรกเป็นรูปร่างทรงกลม และรูปร่าง กลุ่มที่2คือรูปร่างสี่เหลี่ยม นี่นะคะ เป็นการจัดกลุ่มโดยใช้เกณฑ์ขนาดและเกณฑ์รูปร่าง มาดูกันว่ามีอะไรอีกบ้างนะคะ อันนี้ เขาใช้สีเป็นเกณฑ์ นะคะ และด้านล่างเขาใช้พื้นผิวเรียบและก็ผิวไม่เรียบเป็นเกณฑ์ สุดท้ายนี้ก็คือใช้ วัสดุในการทำเป็นเกณฑ์นั่นคืออันแรกทำมาจากพลาสติก อันที่2ทำมาจากผ้านะคะ เวลานักเรียนจัดกลุ่มเนี่ยคุณไม่เห็นในแบบฝึกหัดนะคะเขาให้นักเรียนวาดรูปแล้วก็จัดกลุ่มนะคะ สมมตินักเรียนวาดรูปกรรไกร กับกรรไกรสีแดงกับกรรไกรสีเขียว นักเรียนก็สามารถอาจจะเลือกเป็นสีเป็นเกณฑ์นะคะ คือสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ วาดรูปกรรไกรสัก2อันเป็นสีแดง เป็นสีน้ำเงินสัก2อัน โดยการใช้สีเป็นเกณฑ์นะคะ ไปเชื่อมโยงในแบบฝึกหัดได้นักเรียนไม่เข้าใจนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ คุณเวก็สอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะวันนี้ วัสดุและลักษณะของวัสดุนะคะนำไปใช้ในการตอบคำถามในแบบฝึกหัดได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปของวิชาวิทยาศาสตร์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ